คน
อ้าย
เปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาทางไหูน
อ้ายทำไมใกล้ก
ทาง
มาแล้วอ้อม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 
ไหน
ใครตาย
ฟาร์มเฮาส์ ใครตาย
กูตาย
แม่งเนี่ยชอบฟังเพลงไปด้วยเลย
<laughs> ไปลดเสียงเพลงไง
อี ไม่เห็นต้องไปเปิดเพลงเลยเบนซ์ผีมันก็ร้องเพลงให้ฟังอยู่อะ
เออมันก็บอกดิบอกผีร้องเพลงให้ฟัง sing a song ว่าไปดิ
อืม โซ
ร้องให้ฟัง
พี่เติ้ลมึงอย่ายอมดิมึงร้องเพลงให้ผีฟังด้วย
เออ
ลอง Last Christmas ให้ฟัง
เออจัดไปดิ
เออ อบอุ่นเกินมาฟาร์มเฮาส์ต้องร้องแล้ว We will we will rock you เออ rock you เออ
ทำไมต้องเป็นอันนี้
ก็อยากรู้เหมือนกัน
ดูเข้ากับไม้ดิ
เกี่ยวอะไรกันวะ
มีไม้ก็ต้องมีหินไง
โอ้ตายกูว่าเลย
บ้าบอบ้าบอมากไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินมาจากไหนมาก่อน
เอ้า
ทฤษฎี
ธรรมชาติไง
ไปดี เปิดเลย
ใช่ไหม
หมดเลย
กูไปชั้นสองหรอได้
ไป ไอ
เนี่ยกูเจอกระดูกแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออกูถ่ายเก็บเลย
ใช่กัน
มันเอามาถ่ายแล้ว
ไปน้ำไอแอมเออเครื่องกูอู้แม่งเอ้ยแหลกตั้งแต่ยังไม่ <laughs> แหลกตั้งแต่ยังไม่โดนค่ะ
เดี๋ยวเดิน เดินวนรอบนี้ก่อน เผื่อมีไหมมี
สามรอบแล้วก็เผาเลยนะ
เออวนวนซ้ายพอดีเมื่อกี้
เยี่ยม
โอ้โหกลัวผมกลัว
เสียงอะไรอ๋อเสียงอีเป็นเปิดเพลง
อะไร
ไม่เปิดเพลง
อีเชี่ยนี่กูหลอนไปกับมึงด้วยแล้วเนี่ย
อะไร
ฟังเพลงไปกับผมนะครับ
ไว้เจอโออิจาแล้ว ถามดิ
เอากูนึกว่ามึงจะถาม
เอาใครถามถามดิ
เอากูถ่ายทำไมอีก
มึงถามสิน้ำตาที่แล้วมึงไม่ได้เล่นอ่ะถามไป พวกกูหลอน
Where are you
อีน้ำใช่ไหมกูจะได้ดูสติมัน
เอา Where are you
ถ้ามันตอบแล้วบอกด้วย
เฮ้ยไฟกระพริบ
ผีเอ้ยไฟกระพริบ
เฮ้ยอีเหี้ย
น้ำถอยไฟกระพริบ
มันดับใช่ไหม
มึงมันดับ
มันดับใช่ไหม
ใช่มันดับ
อีเหี้ยมันโกรธมึงอีน้ำสติมึงเหลือสี่มึงถอยมากินยา
มัน
พี่
ว่าแล้ว
ไม่อยากไปคนเดียว
ไปเฮ้ยเดี๋ยว
มีอะไรบ้าง
ไปคนเดียว
motion เออเนี่ยไปด้วยกันหมดอย่าไปคนเดียวอย่าไปคนเดียว
ไม่ หรอ หมายถึงกล้องถ่ายรูปปกติ
เอาทำไมมึงมาทางเดียวกันกับกูแล้วเนี่ย
มึงอ่ะเดินตามกู
ใคร
เอาก็มันซ้อนกันไอ้สัตว์
สรุปใครตามใคร
<laughs>
ไม่รู้
ไม่กูไม่เห็นว่ามันนั่นแสดงว่ากูเดินนำหน้าไงเติ้ลแต่มันเห็นว่ากูมาทางนี้แสดงว่ามันเดินตามหลังกูเว้ย
อ๋อ กูมีของสองสามอย่างแล้วเอ้ย กูลืมอันนั้นว่ะ
ไอเฟรนอย่าพึ่ง
โอเค
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ว้าย ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยนี่
ไม่มันอยู่อยู่อีห่า
ใจเย็นสีสัตว์
ออกกับพริบไฟ
มันอยู่
อะไร
ทำไมได้เรา
อยู่
อยู่อะไรกูอยู่คนเดียวเนี่ย
เอา
อะไรพวก
อีติ๋วก็อยู่อีน้ำขึ้นไปนั่นไง
แล้วออกมาทำไม
อะไร พวกเผาของ
อะไรพวกมึงเนี่ย
มีมิตรทรยศ
เออพวกมึงแหละทรยศไอ้สัตว์
อะไรวะ
อะไรพวก
กูอยู่ข้างบนคนเดียวเนี่ยเมื่อกี้
น้ำน้ำ เอานั้นไปตั้งไหนจะเอานั้นไปตั้งไหน
มึงแป๊บนึงพากูไปดูโคมไฟด้านล่างหน่อยเนี่ยตรงห้องครัวเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน มานี่มานี่
เออไป
กูออกมาเอาของวิวพี่สาว
ตั้งกล้อง
กูตั้งตรงนี้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไม้นิดนึง
อะไรทำไมกล้องมันซ้อนกันมึงกล้องมันซ้อนกันอีน้ามันตั้งแล้วมึงจะตั้งทำเหี้ยอะไรข้าง
ไหน
กูเดินชนกล้องกู
หลังมึงอะ
ไออ๋อไอสัตว์
อยู่ดิ
แล้วกูจะเอาไปตั้งไหน
อะไร
กล้องหน้าบ้านก็ตั้งแล้วไม่ต้องตั้ง
ไม่ต้องตั้งแล้ว ไม่ต้องตั้งแล้วพอแล้วยังไม่เห็นเอ้ยเห็น freezing แล้ว
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหน้าหน้าห้องเจอแล้วเจอแล้วหน้าห้องหน้าห้องจริงด้วยหน้าห้อง
เอากูเอากู มันอยู่ในห้องหรือหน้าห้อง
อุ๊ยเชี่ยเชี่ยล่าไอ้เหี้ยลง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 
ล่าเฉย
มึงมึงมึงเดินไปห้องครัวไปห้องครัวไปห้องครัวเพื่อนเพื่อน
ดี
เฟรน
อย่าอย่าอยู่ห้องอย่าอยู่ห้องอย่าอยู่ห้องมันเข้าห้องได้เดินจุกเดินจุกมานี่เพื่อนมานี่เข้าห้องครัวกันไหม
เวทมีเวท
สอง
นี่นี่นี่
เวท
ส่องส่องไปไฟไฟไปทางประตูส่องไฟไปทางประตูจะได้เห็น ส่องไปทุกคนไม่มีไฟ
ประตูไหนอะ
เราต้องใช้ไฟประตูเนี่ยสองประตูเนี่ยแหละส่องไประหว่างมันเราจะได้ดูว่ามันลงมาทางไหนไอ้เหี้ย จะได้ออกซ้ายหรือออกขวา
คนมีของ
อ้าย
เหี้ย
หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาทางไหน
อ้ายทำไมใกล้กู
ไหนทางไหน
มันมาอ้อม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 ฟาร์ม
ใครตาย
ใครตาย
กูตาย
อีเวนตาย
โอ้
มึงไปเดินสวนมันไง
มึง ไม่คือกูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกูถามว่าอยู่ไหนอยู่ไหน
เห็น
กูกำลังพูดกูพูดอยู่ว่าให้ออกซ้าย
กูไม่เห็น
กูเดินไปทางซ้ายเมื่อกี้
เอ้า
หรอ
กูเห็นมันออกมาทางขวา
กู กูหันไปทางซ้ายแล้วกูก็เลยกำลังจะวิ่งไปทางขวาแต่ตอนแรกซ้ายเพราะว่ากูไม่เห็นเพราะกูนึกว่ามันอ้อมมาทางนี้
กูเดิน
หามึง
มึงกูเดินมั่วกูไม่รู้เลยอันไหนทางซ้ายทางขวา
อี เอ็ม เอฟเท่าไหร่ปิ๋วตอนมันมา
มันมี สี่สี่สี่ไม่ถึงห้า
โอ้ my god
มันเป็นเงาอ่ะเมื่อกี้มันมาเป็น
อีเวนแม่งตายอีกแล้ว
แล้วเมื่อกี้กูเห็นของใครกระเด็นไม่รู้แล้วกูก็เลยหันไปเอ้าใครตายอ้าวกูตาย
กู
กูเดินหาใครตายกูได้ยินเสียงแห่แล้ว
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วกูก็กูก็ได้ยินเสียงแห่แล้วอ่ะแสดงว่าต้องมีคนตายแน่ๆเลยเอ้าไหนวะ
ไหนวะ
ไม่เห็นมีเลย
กู
มันอยู่ตรงเนี่ยเดี๋ยวกู
โอ้ยเหี้ยล่าล่าล่าไอสัตว์
เอ้ยล่าอีกแล้ว
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้กูดูให้
มึงมึงมึงส่องไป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  ส่องไปเราจะได้รู้ว่ามันมาทางไหนเดี๋ยวเป็นเหมือนอีเวนต์
กูดูให้
หันหน้าทางเดียวกันใช่ไหมจะได้บอกซ้ายขวาถูก
พวกมึงหาเลย กูอยู่กูดูให้อยู่บันไดอยู่
มันอยู่บันไดอยู่ใช่ไหม
อยู่บันไดใช่ไหมมายัง
ยังยังมันยังไม่ลงบันไดมากูยังไม่เห็นแต่กูอยู่ตรงบันได
โอเคโอเค
สี่ว่ะไม่ถึงห้า
เออ
อย่าพึ่ง
มึงดูดีๆนะ
โอ้โห โอ้โหไฟแบบ
บอก พูดทางที่เราต้องไปนะไม่ใช่บอกทางที่มันมา
เฮ้ย บันไดกำลังลงบันไดกำลังถึงบันไดขั้นล่างสุด
โอเคแม่งมาแน่นอน
มึงมันไปทางห้องที่ไม่ใช่ห้องครัวไปทางห้องที่ไม่ใช่ห้องครัว
ห้องขวาห้องห้องขวาห้องขวาเหรอวะ
เออห้องสามแพร่งใช่ไหม
เออเออเออมันไปตรงนู่นมันไปห้องนู้นมันไปห้องแก้ไฟที่แบบข้างล่างสุดขวาสุดอะ
สามแพร่ง สามแพร่ง ฮะ
ในสุดขวาสุด
แก้ไฟแม่งก็อยู่ตรงพวกกูดี
ไม่กูหมายถึงมันไปห้องที่เคยแก้ไฟอะ
อ๋อปะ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 
อ๋อ
ห้องสามแพร่งห้องสามแพร่ง ออกออกก่อนออกก่อน
แหมมึงวิ่งไป
ไปดูไปออกไป
เร็วคนแรกเลยนะ
ตกใจเลย เอ้ามึงต้องใช้โอกาสออกดิ
โอกาสหนี
แดก
พิว
นี่โอกาสหนีนี่คือเร็วของเพื่อนเลยไอ้สัส
ป้าพิวป้า
เอาดิ
ไปเลยไปไป
พิว
โอ้ยแหลก
ไปบ้านหลังเล็กโอเคไปหากันเดี๋ยวกูขนกล้อง
response อะไรเอ่ย
ตัดผม
Red on
Response everyone
everyone
เฮ้ยกูเดาถูกด้วยว่ะ
alone ไอสัตว์
เอาเหรอ
ไอ้สัส
เอาก็กูเดาเฉยๆกูเดามึงเข้าใจคำว่ากูเดาปะ
กูหัวเฉยๆเหมือนกัน
อยากตัดผมเป็นเวนดี้แต่
เออ
บ้านหลังนี้อีกแล้วเหรออีน้ำ
พอตัดแล้วไป
เอ้าแล้ว
ทำไม
มึงเลือกมาแบบมึงจำไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวกูอยู่ตรงไหนไอ้สัตว์เดินผิดทาง
อะไร
มึงแม่งเลือกมาเองแล้วก็แล้วแม่งถามกูว่าอะไรนี้เหรออีน้ำ
เอ้ากูทำอะไรวะ
คืออะไร กูต้องงง
เข้าไปในบ้านแล้วแม่งขึ้นแปด
ฮะ
บอยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กูเห็นกระดูกแล้วนะอยู่ทางห้องซักผ้า
เอ้าเราแอบ
ซักยัง
จะซักยังคืออะไร
เราแอบในรถ
อะไรอะ
อะไร
ซัก
อะไรซักผ้าเหรอ
อะไรคือซักยัง
มึงจะซักผ้าให้มันเหรอ
อีเวนต์อะไรของมึงเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เอ้ยอี
ฮ่าฮ่า
เอฟดัง
เอ้ยเอ้ยตรงไหนตรงไหน มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮ่า
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ข้างข้างหลัง ข้างหลังอีเวนต์ข้างหลังอีเวนต์
ตรงไหนอะ ข้างหลัง
ข้าง
ทาง
อีเวนต์
หลังอีเวนต์คือตรงไหนวะ
นี้เออ
อ๋อเออว่ะผีผีตามอีเวนต์
เนี่ยแหละ
เบนซ์ผีตามมึง
เอาแล้ว
อี เอ็ม เอฟ ห้า
เอามึงวางสมุดดีๆ
อยู่ตรงไหนอะมันคือห้องไหน
อี
อีเหี้ยวางสมุดดีๆ
อ๋อห้องห้องใหญ่เหรอ
เอ้าทำไมเมื่อกี้กูเข้าไปแล้วไม่ไม่เจอหาเองเลยเลยวะ
ไม่ไม่ไม่มันต้องรอเวลาอะกูวางของไว้หมดแล้ว
มึงมึงพากูเข้าไปดูในห้องว้าวเพื่อนหาย
อะไร
แป๊บนึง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 
เอาของไปเนี่ย
เบนแป๊บนึงแป๊บนึงกูออกมาเอาของ
กูโยนของไปแล้ว
มึงก็อยู่ข้างมึงอะ
มานี่ มานี่
ผมตั้งกล้องอยู่ครับ
กำลังเข้าไป
อีปิ๋วมึงยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไปทำตัวให้มีประโยชน์นี่ไป
เอาวะ
มานี่
เฮ้ยเมื่อกี้ไฟกระพริบ
มึง
พริบมันพริบไฟเฉยๆไปได้ไปได้
ไม่ใช่ หรอ
มันพริบไฟเฉยเออเออ
ไป
โอ้อีคนอยู่บนรถลงมาเดี๋ยวนี้ค่ะลงมาทันที
กูเห็น ก็มึงไม่คนกล้องช่วยกูอ่ะ
โอ้ยมันยากอย่างขนกล้องซื่อๆอะ
ไม่ต้อง ตาต่อไปพวกกูขนกล้องเอง เดี๋ยวพวกกูขนกล้องเองเติ้ล
<laughs>
กูหยิบกระดูกไม่ได้
มึงพากูไปเช็คอุณหภูมิสิ
กูหยิบกระดูกไม่ได้
มึงพากูไปเช็คอุณหภูมิก่อน
แป๊บนึงกูก็อยู่ใน
อีปิ๊
ไหน
บ้านไงกูอยู่ในบ้านอีเบนซ์ อีเคียเบนซ์กูอยู่ในบ้าน
เออกูมาแล้วกูมาแล้ว
แปด
มึงเอากล้องไปเอ้ยใครใครปล่อยกล้องอีปิวปล่อยกล้องอีสัตว์
หน้าห้องเป็นแปดอะเมื่อกี้
สองสองสองตรงเนี้ยสอง
ไหนอีเวฟดังอีกแล้วน่ะ
ของไหน
ไปไหนไหนไหนสองสองไหน
อย่าเพิ่งไปดิ
ตรงตู้เนี่ยสอง
สอง
แล้วใครไปก็ไม่เห็นมีใครไปสักคน
ไม่ไปจากห้อง
หรือว่าทางเดินวะ
ก็ไม่ได้ไป ก็ไม่ได้ไป
ไม่มึงแต่เมื่อกี้มันมันมันฆ่าตรงนี้เลยนะ
เจ็ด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 
ตรงไหน
ตรงเนี่ยเจ็ด
ฮะหาอะไรนะ
กู อุณหภูมิก่อน
หา fingerprint กับ ghost orb
เอาเหรอถ้างั้นกูเก็บขึ้นมาใหม่เฮ้ย
โอ้ my god
ดัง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 กี่กี่
เฮ้ยอะไร
ไป
ขีดห้า
โอ้โหพวกมึงมายืนทำเหี้ยอะไร
ห้า
ก็เราได้แล้วไง
หน้าบ้าน
มาอีน้ำเฮียเดินหน้า
แล้วคือแหมเพื่อนรักเกิดเกินโอ้โหคือเมื่อกี้อยู่
ไม่
มึงให้อีสองคนนั้นไปทำภารกิจเลย
ข้างในคนเดียว
ไม่น้ำคือทุกคนออกมาแล้ว
กูออกตั้งแต่กูบอกว่าได้ freezing ละ
ลิสซิ่งมึงจะรีบอะไรนักหาอีเวนต์บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไปเล่นกับ
กูจะมาเช็คไงว่าแม่งมันเท่าไหร่ไงเอ้ยเอ้ยมันเหลืออะไรบ้างเออ
ไม่จริง
ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก
ไปปิดไฟสองพวกมึงสองคนชุดดำน่ะไปเหี้ย
ไปปิดไฟเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ล่าแล้วนี่
สองแล้วโอ้โหกูแดกไก่อยู่ไอ้เหี้ย
แล้ว สี่สี่
รอปิด
เติ้ลแดกไก่อยู่
ไม่เป็นไรถึงกูก็ไม่ตาย
อุ้ยมึงมันมา
เวทเวทเวท
เวทเวท
อะไรวะ เอ
เฮ้
้
ย
ย
โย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 หากูไม่เจอซี่เจอซี่
ไอ้สัสจ้า
เอ้ย
หืม
มึงเราลืมพกยาเข้ามาว่ะ
ขอเผื่อสติไม่เหลือเหรอ
เออใช่
มึงพวกมึงมึงถ่ายรูป
เฮ้ย
เอ้ ย
เยอะๆดิ
no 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 no
ไม่ติด fingerprint เลยสักอัน
เหรอมึงเห็นได้ไง
อืมกดดูเลย
จะติดลายนิ้วมือกูนี่แหละ
ไม่มียูวีเลย
มึงเห็นได้ไงวะ ไม่มันต้องไปมันจะไปส่องข้างนอก
ก็กด เจดูไง
เออ
ไม่เผื่อมันติด
ฮะ
ไปไป
ไปส่องข้างนอกวะ
ยังดังอยู่เลยดิ เออเออเออไปส่องดูไปส่องดู
เบนซ์
ไม่เป็นไร
ไปส่องดิ
ได้
มีไหม
กูมี crucifix กูมี crucifix
เออนั่นแหละดูสิติดไหมจะถ่าย
มีไปมีไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีออกออกออกมา
ไม่มี ออกออกแม่งไม่ใช่หรอกไอสัตว์
ไม่ใช่ fingerprint ละเฮ้ยเจอโออีกาละ
น้อง
เอานั้นแหละมาถาม
เฮ้ยเอาเลย
เออ
เอาเลยพี่สาวมารออยู่
เจอกระดูกหรือยัง
ยัง
อย่างจ้า
หาก่อนไหม
เอากระดูกก่อนก็ได้
มีเวลา
ก็หาดิไปไปหาก่อนเดี๋ยวกูเอานี้ไปวางหน้าบ้านก่อน ข้างล่างกูลงไปหาแล้วนะไม่เจอ
ข้างในเลย
ข้างล่าง
ใครปิดไฟโอ้ยฮู้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เออ
ไอ้เหี้ย
ชิดข้างหูกูเลยข้างหูกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงเฮ่เฮ่
มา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 
หนึ่งสองสามสี่โอ้สาม
สาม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 แม่สามสามสาม
อุ้ยอี เอ็ม เอฟ
ทางเดิน
สาม
กู
อีกแล้วเหรอ
หน้าบ้าน หน้าบ้านเลย
มึงเมื่อกี้ใครโดนแห่อะกูเหรอ
กู กู โดนเต็มสองหูเลย
กูก็ได้ยินนะแห่อะกูก็ได้ยิน
กูอยู่ข้างหูเลย
มึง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 ได้ยินแห่เหรอเมื่อกี้
อ้าว มีสามตัวเหรอ
ผีมีสามตัว
มีสามตัว
ผีมีสามตัวกูเลิกเล่นนะไอ้สัตว์
เออผีมีสามตัว
เมื่อกี้เมื่อกี้ทุกคนโดนแห่ไอ้สัส
ถามมันให้ แน่ใจไหม
Where are you เอ้ยมันปิด
เฮ้ยมันดับไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูสติแบบ
Where are you
นะ
เฮ้ยเลื่อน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 
สองสอง
สอง
ใครมานั่งทับวะน่ะ
F
F F
F O
F O
F O
อีปิวมึงอยู่เฉยๆดิ
F O Y
F O Y
F O I
E
F O Y E
R
R
เอ ฟ
F O Y E R ห้องอะไรอ่ะ
โฟเยอร์คือแบบ
มันหยุดแล้ว มันหยุดแล้ว
ห้องโถงห้องโถงห้องโถง
เหรอโฟเยอร์ ห้องโถงเหรอ
ห้อง foyer แปลว่าห้องโถงกูเปิดดิกอุ้ย freezing ว่ะไอขึ้นเลย
ไม่ใช่ freezing กูจุดอันนี้
สมุดสมุด
<laughs> กูยังชอบเลย
มึงมึงกูจะเอากล้องอยู่หนึ่งไว้ไหนดีวะพากูเข้ามาข้างในไหนคนนึง
อะไร
ไปไปไป
โอ้โหก็อยู่ข้างในกันหมดนี่สาว
โอ้ยกู
ไม่ไม่หมายถึงข้างในนี่กูจะมาครัวนี่
เอ้ยมันโอ้ยมันกระพริบไฟตรงนี้
อุ้ย อี เอ็มเอฟ ดัง
ฝั่งซ้ายนี่
ไหนไหนกูจะโยนอี
มันกระพริบไฟฝั่งซ้ายนี่
เอ็ม เอฟ อ๋อโยนแล้วนี่หว่า
อี เอ็ม เอฟดังอุ้ยเหี้ยเหี้ยก็มีไฟตรงกู
เฮ้ย
โอ้
พวกมึงใจเย็นๆก่อนได้ไหม
หัวใครบังกูอยู่เนี่ย
หัวอีปิว
อะไรกูอยู่หลังสุดพวกหัวพวกมึงอะบังกูอยู่
มาอีกแล้วนะร้องเพลงอีกแล้ว
โอ้ ข้างนอกข้างนอก
รอบที่หกแล้วนะของวันนี้
Very good
เออ
มือจะไปเดิน
เพราะมากต้องพูดว่าอะไรวะมึง
กูด
ใช่
Nice sing a song.
ในซองใน
กูยัง
Nice voice.
กูกวนตีนอ่ะ
Bloody Mary.
โอ้ยวู้
อ้าวโอ้โหแห่ดังมากสปีมึง
วู้ ว่าเสียงอีน้ำ
spirit box แล้วแหละกูว่า
กูรู้เสียงอีน้ำไอ้เหี้ยมึงมึง
crucifix
ฮะ
crucifix หาย
อะไร นั่นน่ะ
หายแล้ว
หายแล้ว
ปิดปิด
กูว่าได้จริงแต่ตอนนี้จะออกยังไง
รอก่อนรอก่อนเชี่ยได้ว่ะเย็ดแม่วิธีใหม่อีราม
เย็ดแม่
เจ๋ง
เซฟไว้อยู่เนาะโอ้โหสุดยอด
เจ๋งโคตร
อะไรวะ
กูก็ว่าอยู่เอ้าเอ้าเออมือกูควรยื่นออกไปแล้ว crucifix อยู่ไหนไอ้สัสไม่มี
หาย
เฮ้ยแต่มันก็ยังล่าไม่หยุดเลยอ่ะ
รอรอก่อน
ไม่รู้ว่าหายแต่เมื่อไหร่แต่กูเพิ่งรู้ตัวเมื่อกี้
ไป
ออกไหม
ได้ไหมไป
หนึ่งสอง
ไป
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้
ไปดิหนึ่งสองสามไปดิ
เอาใครเปิด
แล้วทำไมไม่เปิด
กูก็นึกว่ามีคนเปิดไอ้เหี้ยเหี้ย
อะไรติ๊กอุ้ยโอ้
เฮ้ยแห่แล้วแห่ใคร มันแห่ใครหรือเปล่า
แหก
แค่ใครไม่ใช่กู
แค่กู
แห่เหมือนกูก็ได้ยินแห่นะแต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่กูอะไม่ตายมันแห่ทั้งหมดแหละ
โอ้